กินข้าวแล้ว ทอดไข่ ฝีมือกุ๊ก สั่งตรงจากบ้านเราไง <laughs> ลูกชาย <laughs> ลูกชาย มื้อนี้กินข้าวกับแม่ มาค่ะมา กินข้าวกัน ตำมะละกอ ฝีมือลูกชาย มากินกันแซ่บบ่ ทอดไข่ แม่กับลูกก็สิบ่มุมทอดไข่กับป่นไข่ <laughs> แซ่บคือเก่าค่ะ มามา ลูกชาย เชฟใหญ่ จากบ้านเราไง <laughs> มื้อนี้ว่าบ่ไปทำงานว่าซั่น เลยมากินข้าวนำแม่ มา ข้าวฮ้อนๆ ค่ะ ข้าวร้อนๆ เนาะ มากินข้าวนำกันค่ะ เห็นหน้าบ่น่ะ ชายรูปหล่อ รูปหล่อพ่อรวย <laughs> มา สาวแม่ อยากได้ลูกไผ่นี่เลย มากินข้าวค่ะ มา ตำบักหุ่งแซ่บๆ นำกัน ผักบุ้งก็หลายๆ ผักบุ้งก็งามๆ ฝีมือแกก็ใช้ได้อยู่ ใช่อยู่ค่ะ มา มา ผักกระเฉดต้น เอาหยาดผักบุ้งหลังบ้าน กรอบดีดี แซ่บแฮงแฮง